งไปซื่อๆก็อั้นแล้วของเพิ่นน่ะ
บ่อันแล้วบ่
อั้นแล้ว
โอ้
มาคักมาแน่ อั้นไปแล้วบ่ทันเราออกโอ้ยเขาว่า ออกมืออื่นถ้าเป็นหยังให้มันแล้วถ้าจะเผาอั้น
จะเผา
ฮะ
จะเผาอันบ่ทันได้ผัน
อย่าเผา
อย่าเฝ้าอั้นว่าแต่ว่าเราเอ้ยปากขึ้นเนี่ยผัวเรามาบอกเขียนให้แล้วย้ำให้แล้วย่างไปตลาดจะซื้อกับอั้นแล้วก็ว่า เป็นหยังก็บอกออกมืออื่นใส่มันแล้วเขาว่านี่มันสิมาฮอดแม่ไก่เพราะว่าหยังแม่ไก่แล้วฝันแม่นคักแม่นแน่มันคือเขากับเลขคำนวณเจ้าของแท้มาซั่นเด้บักสวงในคันบ่มาในงวดนี้นะเพิ่นว่าเอารถมาเซิงค่อยรอดเพิ่นว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ๊จินดาคนเก่าคนเดิมบ่เนี่ยครับ
คนเก่าคนเดิม
เพิ่มเติมคือ
เพิ่มเติมคือบางกว่าเก่า
สวยก็เก่า
สวยกว่าเก่า
แม่นเจ้าไปจังไดมาจังได
ไปจังไดมาจังไดนะ
อันอัน
มา
เอาง่ายๆซะ
เออ
เอารูปเพิ่นลง
น้ำแม่ไก่ผู้ใดก็มาพ่อแต่แม่ไก่มันกูไปเบิ่งก็ได้แล้วคือแม่นครับหาก็มาเทื่อเดียวเลยเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่มา
เราคือดังแต่ว่า
แล้วคือดังแท้
เออ
เอากูไปอยู่ที่ไหนกูคือบ่ไปน้ำหมูหั่นนะ
มากับไผเนาะเจ๊มากับไผ
ฮะ
มากับผัวไหม
มากับผัวใหม่ใส่งานบ่ได้คือเก่าแล้วนะ
ผัวเก่าบ่มาบอกเลขคือแม่ไก่บ่
โอ้ยมาแล้วก็มาตาย
โอ้ย
จะได้รวยแน่
ก็คือคำคือคูณ
ผัวเพิ่นตายแล้วคือคำคือคุณมาบอกตายแต่เลขเมียยันแต่เมียบ่รวยขอว่า
เออ
บัดผัวเจ้าของมันนะผู้ตายแล้วผู้อยู่แล้วก็คือบ่บอกเลขให้เพิ่นรวย โอ้ยจะมาข่อยเมื่อยเด้
เอาแต่เก่ากับเจจินดาตัวให้เลขแม่น
แม่น
แต่เก่าแหม
หัวกะจี
แต่ไม่กับแม่น
แต่ไม่แต่ไม่กับแม่นเก่ากับแม่นคือเก่าเหรอเนาะอืม
หนึ่งเมษา
คือกันฮะ
หนึ่งเมษานี่บ่มีแนวมาฝากบ่
เมษาก็มีเหรอเนาะ
โดนๆมาพ้อกันก็สิบ่มีมาฝากแน่บ่
มีเหรอเนาะสามโตโคโลคือเก่าเหรอ
ตัวใดเนาะบาทนี่
เนาะ
เอาอีกแล้วมา
สำนักสำนักอื่นเพันท่ามาดิเจ๊
ฮะ
สำนักอื่นเพันท่ามาเด้
ทั้ง
เพิ่นท่าเบิด
ทั้งบ่ขี่เก้ามือ
เออถ้าบ่กิน
เพิ่นบ่กินข้าว
สามมื้อ
สามมื้อก็มี
บ่กินข้าวสามมื้อก็มีมัน
บ่อาบ
สิท่าจังได๋เนาะ
บ่อาบน้ำก็มี
คนละน้ำหาเจ้าตั้งแต่ตื่นขึ้นพุ่นน่ะคนละคนละแต่งหน้าแต่งตาจนผู้งามพุ่นน่ะผู้มาพอคนดังดังแค่ดังบาจังว่าผัวหนูก็สิบ่ตายบ่จะมาผัวเจ้าตายแต่มาบอกเลขดีคักดีแน่
โอ้ซ่าข่อยบ่ได้หรอก
ฮะ
บ้านอน
เออมันคอยฝันนะนะมันคอยฝันนะฝันตายแต่สีมาเจอก่อน
มาเอาแต่ฟรี
ตายแล้วข่อย
มาเอาแต่ฟรีมานอนนะฟรี
ฝันน้ำใดมาบอกมาเอา
ตายแล้วไปเว้ยเจียวตายแล้วไปเว้ย
บอกเลขแค่เพีย
บอกมาบอกเลขจังเสือมันจะมาเชื่อเพิ่นข่อยมีแห้งซื่อๆแม่จ้ะตายสิแล้วก็บ่ให้
ตายตาย
ก็มาบอกเลขน้ำเตี้ย
บ่มาฮอดบอกเลข
ทั้งสามตัวบ่เข้าผมก็เอาตรงนี้แหละเมื่อกี้นี่
อ่า
ถ้าบ่เข้าบัตรสันของสามเดือนเอา
โอ้ยข่อยบ่ได้เซิร์มาสามปีแล้วเอาแม่งครบปีแล้ว
เอาเก้าปีก่อนนะว่า
เอาปีนะมาเอา
ว่าอย่าง
ปีเลย
เอาครบปีเลยจังไหนจังไหนกับผัวเป็นเบาหวานเนาะ
เออเหมารถมาส่ง
มันเอาไว้เนาะมันบ่เจ๊
เหมารถ ตัวมาส่งบ่แม่นตัวนี้
มันเอาให้บ่ได้เนาะเจ๊
ตัวนี้
แต่เก่า
เออเอา
คันบ่ออกตัวนี้
บาดที่นี่ก่อนมันสิก่อนมันสิมาฮอดแม่ไก่เด้บาดที่นี่มันสิมาฮอดแม่ไก่เพราะว่าหยังแม่ไก่แล้วฝันแม่นคักแม่นแน่มันคือเขากับเลขคำนวณเจ้าของแท้บาซั่นเด้บักสวงนี่คันบ่มาในงวดนี้นะเพิ่นว่า
สิบ่เฮ็ดหยังสิบ่เฮ็ดหยัง
บ่ได้บ่ได้แล้วของงามปานนี้เนาะนกแต่แต่บินคำก็ไผผู้ใดอยากเห็นของไงให้มาหาแม่ใหญ่จินดาโลดมันนะ
น้ำแข็งข้าโค
ตายแล้วข่อย
ว่าจะได้ก็เจ๊ว่าไม่กระดู
สองหยังเนาะ
นิดนกแต่แต่บินคำก็ไผพะนะ ถ้าสองมามาในสิบล้านเศร้าล้านนี่ <laughs> ผู้ใดจะเข็นของไงมาหาแม่ใหญ่จินดาโลดพะนะโอ้ยมันเมารถมันเซิงค่อยรอดพะนะ
คันบ่ออกตัวนี้
คันบ่ออกตัวนี้
คันบ่มีสอง
คันบ่มีสองตายแท้เนาะจ้างเขาบ่
สอง มาแท้แน่นอน
สองมาแท้แน่นอน
คันบ่มีซองนี่เหมารถมา
เหมารถมาเชิงขอยรถนะ
จะลืมเด้อ
เอาแม่ไก่ก็ซีมาหาผม
เดี๋ยวข้ามไก่เลย
ไม่เดี๋ยวบางงานแล้วโอ้ย
มีสอง
ก็ซีไปหน้ากันเว้ย
จะเข้าสิตายจะเข้าสิตายเด้อบาดคันเหมารถมา
เอาใส่
ส่งได้สองอีหยังล่ะสองเจ้า
สองหยัง
มักเม็ดเดียวโคโลโคโลโคโล
โตได้เนาะเจ๊
เลขมันบ่มีหักคันมันคือกันก็อย่าว่ากัน
แน่
คอยเนี่ยมักหกสองเจ็ดพะนะ
อืม
แค่นี้เลย
โตได้ก็เจ๊
หกสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดอันนี้เป็นเก้าสองเจ็ด
อืมหกสองเจ็ด
เออ
จะได้กับมาจะได้กับบ่มาเขาว่า น้องไม่ไกลเนาะ
แต่ว่าสองนี่มาแท้
สองนี่มาแท้ๆฮะ
ถ้าบ่มา ถ้าบ่มา
ถ้าบ่มาเหมารถมาเชิงเขาโลกเขาจะข้างถารถ
เฮ้ย
นั่นน่ะ
ปฏิตาแป้งทาเลย
เออเขาจะพาแป้งทาเดี๋ยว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 เขาเขาบอกคนที่บอกหยอกซื่อๆได้นี่บอกหยอกซื่อๆได้นี่
เราหยอก
เออ
สไตล์เจ๊จินดาต้องแบบนี้
คน คนเล่าวเขาเขาเชิงกันเขาบอกว่า อุ้ยเพิ่นอุ้ยเพิ่นเนาะ
อ่ะอันนี้บ่ว่าเพิ่นจักเที่ยดอก
เออ
คนลาวคนลาว
อัน
อันนั้นคนลาว
คนลาวก็เจอกันโอ้ยเพิ่นโอ้ยเพิ่นน่ะมาหาข่อยโลดเออ คนใดเขาเจอกันเขาบอกว่า ที่รักที่รักเนอะเออทำไมไก่เนาะบอลญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นเลย
จะได้เนาะญี่ปุ่น
อีตาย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 เจอคนพ่อคนแม่เจอจนอีตาย
ตายแล้วก้อย
เอาย้ำตัวเลขให้อีกแค่เทียเนี่ยสามตัว
อกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
ฟันสองรูดสองมาเป็นล้านเลย แต่บ่มามาเจอข่อยโลด <laughs> สท่าได้เลยพะนะมาอาบน้ำก็บ่ได้เรารุ่นนี่บ่อาบน้ำอุ้ยพะนะอยู่ยาก เจ้าเมืองในพะนะนั่งจนว่าเตียงเพิ่นเอียนลงแหม
เดี๋ยวจำขาไว้บ่เจ๊
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ดเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวบ่มีตัวอื่นแปรปน
สี่ปีมีครั้งดินี่
นะ
บ่ได้มาไทย
ปีนี้ครั้งเดียว
โดนโดนเห็นกันเทียนึง
โดน
โดนๆเห็นกันเที่ยนึง
ตกตะลึง
โอ้ยัง
งามกว่าเก่า
งามกว่าเก่าแล้วนะใหญ่กว่าเก่าเนาะ
ห้าปีสิบปีนั่นคือเก่าอยู่เนาะ
นั่นคือเก่าแล้วเนาะ
นั่นคือเก่ายังหัวเราะแอ๊กๆคือเก่า
อืมคือเก่าบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้แปลงเลย
มามื้อนี้มาหยังเกาะ
อะ
มามื้อนี้
จุดประสงค์มาน่ะ
จุดประสงค์มาเบิ่งคนดัง
มาเบิ่งผู้ใด
เพิ่นคือดังเปิดโทรศัพท์ขึ้นเห็นแต่แม่ไก่เนาะคือศูนย์นั่นแหละ
อยู่บ่ได้แมันว่า
อยู่บ่ได้แม่ไก่กับแมว แมวน้องเบล
ก็สามโต
I love you ล่ะ
อ่ะอันนั้นเปิดโทรศัพท์ขึ้นบ่ได้มีหยังมีแต่แม่ไก่กับเบลอันกับกับแมวน้องเบลโอ้ยกูเห็นอยู่ก็จะมันบ่ซื่อแต่มันกูบุญมันบ่หังบ่มีนี่ซะ
งวดนี้ฮู้ไปเพิ่นมาฮู้ไปเพิ่นให้ตัวใดแม่ไก่ให้ตัวใดฮู้ไปงวดนี้
อันย่างไปซื่อๆก็อันแล้วของเพิ่นน่ะ
บ่อันแล้วว่ะ
อันแล้ว
ตัวใดเลย
ศูนย์สองเก้าโอ้มาคักมาแน่ อันไปแล้วบ่ทันเราออกโอ้ยเขาว่า ออกมืออื่นถ้าเป็นหยังให้มันแล้วถ้าจะเผาอันตะโกน
จะเผา
ฮะ
จะเผาอันบ่ทันได้ผัน
อย่าเผา
อย่าเฝ้าอันว่าแต่ว่าเราเอ้ยปากขึ้นเนี่ยผัวเรามาบอกเขียนให้แล้วย้ำให้แล้วย่างไปตลาดจะซื้อกับอันแล้วก็ว่า <laughs> เป็นหยังก็บอกออกมืออื่นใส่มันแล้ว
เราจะได้หาตัวมา
ไม่ก่อนนั่นนะเออ เป็นจังไดพี่น้องพี่บ้ามาพออัน คนดวงเฮง
มาพอคนฝันแม่น
คนฝันแม่น เออจังสันตัวคอยดังด้นมาตั้งแต่เช้าพุ่นน่ะเพื่อคอยสิแต่งหน้าเป็นกี่ขั้นคางมาเป็นนางฟ้าได้พวกเจ้า เจ้าจะว่าจังไดอะละมันเป็นจังซั่นละ
เอาของเจ๊จินดาตัวใดก่อ
หกสองเจ็ด
ของแม่กายเด้
อ่ะศูนย์สองเก้า
เอาแต่ของเจ๊จินดาคันบ่มีตัวใดก็
คันว่ามีหกสองเจ็ดนี่เหมารถมาเซิงข่อยรถ
แม่ไก่ค่ะบ่
โอ้ยแม่ไก่บ่กล้าถ่า
แต่ยังหัว
เจ๊จินดาแล้วใจใจอยู่แล้วนะ
มาใจรอด
คอยมันใจใจอยู่แล้ว
ข่อยมันใจใจอยู่แล้วข่อยมันเป็นคนงามเนาะข่อยนอนซื่อๆเนี่ยแม่ผีก็มาฝันข่อยไมจะมาเซิงแต่ข่อยไม่ยังไงบ่มาบอกเลยเอากูงามมวนน้ำผีมาเซิงกูแล้วก็แล้วไปแม่ผีก็ได้
บ่บอกเลขจังเม็ดเจ๊
บ่บอกบ่บอกเลขจักเห็นมือเลขออกแม่นรอดแม่
มาหารถติ
มาหารถขึ้นมาไปถ้ากูจะตีเลขตัวไหนจะบอกว่า
ตัวไหนก็แม่
เขาจะ
ศูนย์สองเก้าล้านเปอร์เซ็นต์บ่อันนี้บ่ได้มาเชิงหรอกมา
บอกผู้นั้นนะ
ข่อยของเจ้าออกของข่อยบ่ออกกันสิแล้วเขาจะมามาเซิงข่อยเป็นรถมันไม่งามมาจัน
คือสิดีใจแท้
เออเออเขามาเซิงดีใจ
ดีใจหลายแล้วมีแห้งเนาะ
ไม่แห้ง
ของเจ๊จินดาเจ็ดเด้อพี่น้อง.